ก็วันนี้ก็มาทำความสะอาด สวนมะขามเปรี้ยวยักษ์ ก็เนี่ยขนาดฝักของมะขามเปรี้ยวยักษ์
ไม่ได้จะเอาได้เหรอ
เอ่อที่
ปาดเอาเลยป่ะ
ที่เห็นว่าใหญ่ขนาดไหนนี่คือฝัก
บ่ต้องฟันออกนะปาดเอาออกเอา
นี่คือฝักเต็มที่แล้วก็วันนี้คำวังช่างเจ๊งซึ่งเป็นเจ้าของรถไถ โชคดีคันโชคดีคันนี้ ก็ปรากฏว่าในขณะที่กำลังทำ กำจัดวัชพืชก็ปรากฏว่า คำวังช่างเจ๊งเจอรังผึ้ง ภาษาอีสานบอกว่ามิ่มมิ่ม เอ่อเจอรังมิ่ม รังใหญ่พอสมควรก็เหยียบมาสองรังแล้ว อันนี้ก็ เขาเรียกว่านี่แหละเขาเรียกว่า โชคดีคูณสอง มะขามก็ถือว่าดกมาก ก็อย่างที่ ทุกท่านได้เห็นนั่นแหละนี่คือมะขามเปรี้ยวยักษ์ นี่ก็ขนาดฝักที่เกือบจะได้มาตรฐานจริงๆได้ใหญ่กว่านี้แต่ก็ถือว่ามาตรฐานพอสมควร เนี่ย ถือก็ถือว่าได้มาตรฐานพอสมควร มะขามเปรี้ยวยักษ์ ที่ไร่บ้านชัยภูมิ บ้านโนนเจริญ ตำบลนายากักอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิก็ดูกันแล้วกันว่าฝักขนาดไหนนี้ก็ถ้าก็เกือบจะไม้บรรทัดอ่ะก็ถือว่าเป็นฝักมาตรฐาน มันดกไม่กี่กิ่งเพราะว่าเราไม่ได้กำจัดวัชพืชให้มันเลย ก็ปรากฏว่าวันนี้ ช่วงปลายฝนต้นหนาวเราก็มากำจัดวัชพืชให้มันแล้วก็ปรากฏว่าคำวางช่างเจ๊งก็ โชคดีกิ่งนี้มันเป็นกิ่งที่ดกมาก กิ่งที่ดกมากถ้ามะขามเปรี้ยวยักษ์ถ้าดกเนี่ยจะนี่แหละกิ่งจะโน้มลงอย่างนี้ก็เดี๋ยวจะให้คำวางช่างเจ๊ง
ตีผึ้ง
เขาเรียกว่าตีผึ้งเอาผึ้ง บ้านภาษาบ้านเราเรียกว่าเอาผึ้ง ตีผึ้ง แล้วก็คนถ่ายก็จะห่างออกมาสักนิดหนึ่ง แต่ว่าผึ้งพวกนี้เป็นผึ้งที่ เอ่อไม่ดุเป็นผึ้งที่ไม่ดุ ก็จะ อ่ากำลังช่างเจ๊งก็ กำลังจะตีผึ้ง เอ่อมา